ผมอยู่ที่ตลาดบ้านต้องอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพี่น้องมาหาของกินเตรียมเข้าดาวต้อนรับปี 2568 ครับ
เลือกได้จ้า
มาพี่น้องบรรยากาศครับ คนมาหาซื้อของกินเตรียมเข้าดาวล้างหน้าเลยพี่น้อง ข้าวโพดฝักละ10 บาท
อันนั้นกองละเศร้าค่ะ
กองละซาวเนาะเอากองหนึ่งครับ เอาไปปิ้งย่างกินต้อนรับปีใหม่พี่น้อง20 บาทเนาะ
ค่ะแม่ตัวนี้จะเป็นฟักละ10
อ๋อครับผมมาพี่น้องครับปอกละสีงามๆพี่น้องหาแนวกินแคมปิ้งครับพี่น้องรอบกองไฟมือแรงอู้ปิ้งหนูหนูก็มีพี่น้องนี่โอ้เด็ดๆเลยครับ <laughs> หนูพุกพี่น้องโอ้ไก่เป็ด อาหารการกินครับ เอาสองถุงนี่ครับเจ้าบาทครับ
30จ้า
30 บาท เอาสองมัดครับ เอาสุ่มมาเลยครับ เอาสลัดเนี่ยมัดหนึ่งครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นตลาดบ้านต้องอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ มือส่งท้ายก่อนเข้าดาวพี่น้องพริกผงข้าวทั่วดินครับพี่น้องครับ ของขายพี่น้อง ผักบุ้ง ร้านข้าวเปียกเส้นโบราณเพิ่นขายถูกๆพี่น้อง5 บาท10 บาทร้านนี้นะนี่
แม่เมย์ก็มานะ
ครับทั้งเนื้อหมูเนื้องัวครับพี่น้อง
บวมหนาบวมตาเอาอะไรคะ
ข้าวปุ้นขายยังไงครับ
อันละ10อันนี้30อันนี้10 บาท
อ๋อ
มีไหมหมึกน่ะฮะ
เอา10 บาทสามเข่งครับแม่ค้าเอา10 บาทสามเข่งแล้วกันปลาหมึกโลละ280 บาท อันนี้พออยู่บ่ครับโลหนึ่งนี่ครับสั่งให้เบิ่งได้ครับเนี่ย
เอาโลกเหรอคะ
โลหนึ่งครับหากินอาหารทะเลพี่น้อง เนื้อก้อยซอยจุครับโอ้พี่น้องกุ้งร้านหน้าเลยครับทั้งกุ้งทะเลกุ้งจากเขื่อนลำปาวครับพี่น้องกุ้งกุลานะครับ
เอาลงมานำ
ว่ามื้อแลงนั่นเขาจะไปกันยังไงถาม
ปูนาครับ
เอายัง หอย
หอยขายจะได้ครับแม่ค้าหอยแครงกันนะ โอ้โลละ 60 บาทเนาะครับ
160 ไม่ขึ้นราคานะคะ เอาราคาปกติทั่วไป
จ้าเนาะ
เอา2 โลครับแม่ค้า
ได้จ้า
เอา2 โลเอาหอยใหญ่ๆด้วยครับหอยน้อยบ่เอาเด้อ
<laughs> ใหญ่ทุกตัว
เนาะใหญ่ทุกหน่วยเนาะ
ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งเต็ม
หอยตลาดนี้ใหญ่ทุกหน่วยเลยพี่น้องโลละ160 บาทครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง เอาดาวเด้อมาแรงพี่น้องม่วนด้วยกัน
เขาดาวเขาดาว
มาแรงไปเข้าดาวครับมาแรงครับ
เขาดาวอยู่บ้านบ้านกุดชิมค่ะ
บ้านไหนครับบ้านไหนนะ โอ้กุสิมเนาะดินแดนผลิตหนังเค็มแซ่บพี่น้องกุสิมธาตุพนมเด้อ
แมน หอยไหมคะ3 โล 100ค่ะ หอยแครงอ้วนๆนะคะ160จ้ะไม่ชาร์จนะคะปีใหม่ราคาเดิมจ้า
ได้เลยครับอาหารแรงของมื้อนี้ครับพี่น้องกินอาหารทะเลด้วยครับปีนี้นะ เมนูแซ่บพี่น้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับอยู่กับเยบุรพาครับพี่น้องสวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ ข้าวดาวปีใหม่กินอาหารทะเลเนาะมื้อนี้เนาะกับปิ้งหมักข้าวโพด
จ้า ขาดแต่ปูนาค่ะ
ข้าวแต่ปูนาเนาะปีหน้าจะกินเด้ออีก 4-5 ชั่วโมงแม่
โอ้ ปีหน้าเนาะ อีก4-5 ชั่วโมง
แม่นอันนี้เรากินส่งท้าย
นี่กินส่งท้าย
ปี 67ซะก่อน
กินกุ้งซะก่อนเนาะ
กินอาหารทะเลซะก่อน
จักหน่อยยังกินอันปูนาลงน้ำหลัง
แม่แล้วครับ ทั้งปลาหมึกทั้งข้าวโพดกุ้งลูกชิ้นครับพี่น้องของแซ่บเลยมื้อนี้ครับอากาศก็พอดีเลยพี่น้องบ่ร้อนบ่หนาวชิลๆพี่น้อง
กุ้งใหญ่ขนาดแต่มันนี่
กับบรรยากาศอาหารริมทุ่งนาครับพี่น้องเข้าดาวมื้อแลงของมื้อนี้ครับ
ซุกใส่มั้งนี่แม่เนาะ
เด็กน้อยก็มีความสุขครับพี่น้องแล่นเล่นอยู่
สุกแล้วล่ะนี่โอ้นี่มานี่สุกเลย
กลางทุ่งนาเลยพี่น้องวิวกำลังงามเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอาขึ้นไปหมดนี่เลยนี่ถาดแล้ว
ช่วงหัวค่ำนะพี่น้อง
พอดี
ซื้อไม่ลาไงกินกันนี่ 3-4 คนในครอบครัวได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินหลายคนนะ
แม่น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  อาหารนี่เพียบเลยพี่น้องเต็มโต๊ะเลยครับพี่น้องนี่ครับ กุ้งนี่6 โลซื้อมาครับพี่น้อง นี่ครับปลาแห้งครับของกินมื้อนี้ครับ สุดๆเลยครับตัวบนใหญ่เลย ซื้อมาจากร้านน้องปื้มที่ตำบลพะกลางทุ่งอำเภอธาตุพนมครับ ต้อนรับปี 2568 กันด้วยพี่น้อง สวัสดีปีใหม่เด้อครับ เอ้ยว้าว
ระวัง มีหยิบสมาชิกอีกคนหนึ่งมาเล่นด้วยนะ